ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ 7113 การวิเคราะห์และคาดเดาที่เฉียบแหลมของเย่เฉินทำให้ฮามิดรู้สึกกังวลใจไม่น้อย เขาถามเย่เฉินด้วยสีหน้าเศร้าหมอง น้องชายเย่ ตามที่คุณบอก ฉันไม่อาจทั้งต่อสู้หรือป้องกัน ไม่ว่าพลิกไปด้านใด นี่ไม่ใช่พบแต่หนทางตายหรือ เย่เฉินถอนหายใจ พูดว่า พี่ชาย ตามความเห็นส่วนตัว สถานการณ์ตอนนี้ไม่ค่อยดีนัก ก่อนหน้านี้คิดไม่ถึงฝ่ายกบฏจะได้รับชัยชนะรวดเร็วขนาดนี้ แต่ตอนนี้สถานการณ์เปลี่ยนไป ฮามิดถามว่า ตอนนี้ฉันควรทำอย่างไร เย่เฉินคิดอยู่ครู่หนึ่ง พูดอย่างจริงจัง หากเป็นฉัน ฉันจะเริ่มต้นลอบข้ามเฉินชางอย่างลับๆ ดูว่ากองกำลังฝ่ายกบฏมีความขัดแย้งหรือแตกแยกภายในหรือไม่ ถ้ามี ค่อยหามาตรการรับมือ ไม่ว่าล่อลวงด้วยเงินทอง ใช้ศักยภาพเอาชนะใจให้มาร่วมเป็นพันธมิตร หาช่วงเวลาเหมาะสมโจมตีจากทั้งภายในและภายนอก บางทีอาจจะแทนที่พวกเขาได้ นี่ ฮามิดพูดอย่างอึดอัดใจ น้องชาย ฉันรู้คุณมีพรสวรรค์ของจอมทัพ แต่พี่ชายของคุณไม่มีความสามารถนี้ พูดตามตรง ก่อนฉันได้พบคุณ ยังเป็นเรื่องยากมากสำหรับฉันจะสั่งการคน 2-3 พันคน ถ้าต้องการให้ฉันจัดการกับสถานการณ์ใหญ่โตเช่นนี้จริง ฉันคงจัดการไม่ได้ พูดจบ ฮามิดมองไปที่เย่เฉินด้วยความตื่นเต้น พูดว่า เว้นแต่ คุณยินดีช่วยฉันสั่งการ ลืมเรื่องนี้เถอะ เย่เฉินยิ้มขมขื่นอย่างช่วยไม่ได้ ฉันตอนนี้ยังถอนตัวจากสถานการณ์ตัวเองไม่ได้ อย่าว่าแต่ถ้าคุณต้องการต่อสู้ในศึกนี้จริง เกรงว่าต้องใช้เวลา 3-5 ปี หรืออาจนานกว่านั้นจึงจะได้ผล หากคุณต้องการได้รับชัยชนะสมบูรณ์แบบ คงต้องก่อสงครามยืดเยื้อ ฮามิดถอนหายใจ พูดว่า ถูกต้อง คุณย่อมไม่มีเวลาและพลังงานหลงเหลือมาช่วยเหลือฉันสู้รบ เมื่อพูดถึงจุดนี้ เขาถามอย่างรวดเร็ว จริงสิน้องชาย ใช่สามารถให้เจ้าวังว่านช่วยเหลือฉันได้ไหม ฉันไม่คาดหวังให้เขาช่วยฉันสู้รบ แต่หากฝ่ายตรงข้ามคิดสู้รบจริง เพียงขอให้เจ้าวังว่านช่วยไกล่เกลี่ยหรือสนับสนุนฉันก็เพียงพอ เย่เฉินโบกมือ พูดว่า หากเป็นฝ่ายกบฏในอดีตคงไม่มีปัญหาหากให้วังว่านลงไปเผชิญหน้ากับพวกเขา แต่ประเด็นสำคัญคือ ฝ่ายกบฏไม่ใช่ฝ่ายกบฏอีกต่อไป พวกเขาตอนนี้เป็นรัฐบาลถูกต้องตามกฎหมาย หากวังว่านลงต่อต้านพวกเขา เท่ากับเป็นการรุกรานดินแดน ฮามิดคอรุ่นคิดตามอย่างรอบคอบอยู่นาน พูดว่า เช่นนั้นฉันจะทำตามคำพูดน้องชาย กลับไปแบ่งแยกกลุ่มอย่างลับๆ รับสมัครพันธมิตรที่มีประสิทธิภาพ เย่เฉินพยักหน้า พูดว่า เมื่อกลับไปคุณให้ใส่ใจสักหน่อยแค่ปกป้องฐานที่มั่นของคุณแม้พวกเขาโจมตีคุณจริงคงทำอะไรคุณไม่ได้สักระยะหนึ่งเมื่อถึงเวลานั้นฉันจะคิดหาหนทางให้คุณฮามิดถอนหายใจด้วยความโล่งใจมีคำพูดนี้ของน้องชายทำให้ฉันโล่งใจไร้กังวลเย่เฉินถามเขาว่าจริงสิมามันดีครั้งนี้คุณใช้ตัวตนอะไรฮามิดตอบว่าฉันตอนนี้เป็นเจ้าของบริษัทก่อสร้างในดูไบเย่เฉินพยักหน้าพูดว่าเมื่อคุณพบครอบครัวฉันในภายหลังแค่บอกคุณเคยพบฉันที่ชายแดนตะวันตกเฉียงเหนือขณะฉันไปตรวจสอบฮวงจุ้ยเหมืองถ่านหินที่คุณลงทุนคุณเข้าใจไหมฮามิดยิ้มพูดว่าวางใจเรื่องนี้ไม่มีปัญหาตกลงตามนี้เย่เฉินถอนหายใจด้วยความโล่งใจโบกมือพูดว่าไปฉันจะกลับไปทานอาหารค่ำคุณไปที่โต๊ะของฉันทักทายครอบครัวของฉันเพื่อพวกเขาจะได้ไม่สงสัยอีกอย่างอย่าเรียกฉันน้องชายต่อหน้าพวกเขาเรียกฉันอาจารย์เย่ฮามิดพยักหน้าหนักแน่นพูดด้วยรอยยิ้มไม่มีปัญหาอาจารย์เย่เมื่อเห็นเย่เฉินสนทนาเป็นกันเองกับผู้ร่ำรวยแห่งตะวันออกกลางเป็นเวลานานพูดคุยไปหัวเราะไปมาหลันอดถอนหายใจออกมาไม่ได้ลูกเขยที่ดีของฉันมีความสามารถจริงๆตอนนี้ขยายฐานลูกค้าไปที่ตะวันออกกลางเจ้านายคนนี้ดูร่ำรวยมากตั้งแต่แรกเห็นเสี่ยวฉางคุณยิ้มพูดว่าไม่ต้องบอกก็ทราบตะวันออกกลางไม่ใช่สถานที่เหมาะสำหรับการเพาะปลูกหรือท่องเที่ยวแต่มีน้ำมันใต้ดินมากมายดังนั้นแม้ผู้คนที่นั่นขาดแคลนหลายสิ่งหลายอย่างแต่เงินมีมากมายมาหลันรีบพูดสอดคำผิดแล้วยังมีพัญญามากมายเสี่ยวฉางคุณไม่รู้ควรตอบอย่างไรจึงทำได้เพียงยิ้มโดยไม่พูดอะไรออกมาเมื่อเห็นเย่เฉินและฮามิดเดินมาด้วยกันทั้งคู่มีความรู้สึกอยากรู้อยากเห็น บทที่ 7114 เย่เฉินพาฮามิดไปหาครอบครัว3คนแนะนำให้พวกเขารู้จักด้วยรอยยิ้มพ่อแม่ที่รักนี่คือเจ้านายตะวันออกกลางที่ฉันพูดถึงฮามิดรีบแนะนำตัวเองอย่างรวดเร็วสวัสดีทุกคนฉันชื่ออาเมดซาวานีเรียกฉันอาเมดก็ได้เสี่ยวฉางคุณลุกขึ้นยืนด้วยท่าทีประจบประแจงถามด้วยความประหลาดใจอายาคุณอาเมดคุณพูดภาษาจีนได้ดีมากฮามิดยิ้มพูดว่าฉันเคยอยู่ประเทศจีนทำธุรกิจเป็นเวลานานฉันเป็นเพื่อนเก่าของพวกคุณคนจีนฮามิดไม่กล้าอวดอ้างว่าเขาเรียนที่ประเทศจีนไม่เช่นนั้นถ้ามีคนถามเขาเรียนที่ไหนสาขาอะไร ยิ่งพูดมากเท่าไหร่ ยิ่งแก้ตัวได้ยากมากเท่านั้น เสี่ยวฉางคุณพูดว่า คุณอาเมด ขอแนะนำตัวเอง ฉันชื่อเสี่ยวฉางคุณ ฉันเป็นพ่อตาของเย่เฉิน มาหลันรีบแนะนำตัวอย่างรวดเร็วเช่นกัน ฉันชื่อมาหลัน ฉันเป็นแม่ยายของเย่เฉิน ฮามิดมองไปที่เซียวชูรัน ยิ้มพลางพูดว่า หญิงงามที่งดงามดังนางฟ้าคนนี้ คงเป็นคุณนายเย่ เซียวชูรันเดาตัวตนของฮามิดอยู่ภายในใจ เพราะเธอรู้ฮามิดต้องพูดโกหก เขารู้จักเย่เฉินและต้องรู้เย่เฉินเป็นนายน้อยตระกูลเย่ อย่างไรก็ตาม เธอไม่แสดงความผิดปกติใด ยิ้มตอบด้วยความสุภาพ กล่าวว่า สวัสดีคุณอาเมด ฉันชื่อเซียวชูรัน ยินดีที่ได้รู้จัก ฮามิดพยักหน้า พูดด้วยความสุภาพ อาจารย์เย่ช่วยเหลือฉันมากเรื่องฮวงจุ้ย ฉันรู้สึกขอบคุณเขาเสมอมา เป็นโชคชะตาของพวกเราทำให้พบกับเขาและคุณที่นี่ เช่นนี้เถอะ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดของคุณในเกาะไปมาจะถูกโอนเข้าบัญชีของฉัน มาหลันรู้สึกยินดี รีบพูดว่า จริงหรือ คุณอาเมด นี่ ขอบคุณมาก เสี่ยวฉางคุณยังคงสงวนท่าที รีบพูดด้วยความอ่อนน้อม อายา คุณอาเมด คุณไม่จำเป็นต้องเกรงใจมากขนาดนั้น ฮามิดคิดกับตัวเอง เงินเพียงเล็กน้อยนี้นับเป็นอย่างไร น้องชายเย่ของฉันระดมเงินทุนหลายร้อยล้านดอลลาร์เป็นกองทุนก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐาน ฉันสามารถมีสิ่งที่มีได้ทุกวันนี้ น้องชายเย่เป็นเสมือนพ่อแม่ผู้ให้เสื้อผ้าอาหาร การแสดงน้ำใจเล็กน้อยของฉันนับเป็นอย่างไรได้ ดังนั้น เขายิ้มตอบทันที พูดว่า พวกคุณสองคนไม่จำเป็นต้องเกรงใจ อาจารย์เย่มีบุญคุณต่อฉันมาก พูดจบ เขาโทรหาผู้จัดการร้านอาหารทันที เตือนเขาว่า จดจำไว้ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดบนเกาะของคนเหล่านี้ ให้หักจากบัญชีของฉัน ฮามิดมาถึงที่นี่ก่อนเย่เฉิน2 วัน ผู้จัดการจำเขาได้ รู้ว่าเขาเป็นคนมือเติบ ดังนั้นพูดด้วยความเคารพทันที ได้ ท่านสุภาพบุรุษ โปรดวางใจ เราจะจัดการให้ทันที มาหลันพูดอย่างรวดเร็วด้วยรอยยิ้ม อายา ดูสิคุณทำเช่นนี้ ฉันจะรับได้อย่างไรคุณอาเมด ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เป็นเพียงน้ำใจเล็กน้อยเพื่อแสดงความเคารพของฉัน ฮามิดพูดด้วยรอยยิ้มจริงใจ จริงสิ เชิญพวกคุณทานอาหารต่อ ฉันต้องพาภรรยาทั้งสองกลับไป พวกเรามาพูดคุยกันเมื่อมีโอกาส หลังคนในครอบครัวพูดถ้อยคำสุภาพส่งฮามิดจากไป มาหลันรีบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาทันที ค้นหาพร้อมพูดอย่างมีความสุข อายา ยอดเยี่ยมมาก มีคนจ่ายเงินให้ทุกอย่าง ฉันอยากรู้สปาแพงที่สุดของที่นี่คือเท่าไหร่ ฉันจะไปทดลองดูหลังอาหารค่ำ หลังจากตรวจสอบ เธอสอบถามเข้าไปในกลุ่มที่ผู้ดูแลฮานีตั้งขึ้นมาทันที ผู้ดูแล ฉันอยากนัดสปาใต้ทะเล คืนนี้ว่างไหม เซียวชูรันรีบกระซิบว่า แม่ สปาใต้ทะเลที่นี่แพงมาก ราคาคนละ 5,000-6,000 ดอลลาร์ เราไม่ควรฟุ่มเฟือยขนาดนี้ใช่ไหม มาหลันพูดอย่างไม่ใส่ใจ คุณกลัวอะไร ไม่ใช่มีคนจ่ายแทนให้หรือ เซียวชูรันอธิบายอย่างรวดเร็ว เพราะมีคนจ่ายแทนจึงไม่ควรฟุ่มเฟือยขนาดนี้ ไม่เช่นนั้น ฉันจะให้บัตรวีซ่ากับคุณ คุณใช้บัตรของฉันจ่าย ทำเช่นนี้ได้อย่างไร มาหลันพูดอย่างจริงจัง เมื่อไม่มีข้อได้เปรียบจะใช้ประโยชน์ คุณต้องสร้างมันขึ้นมาเพื่อใช้ประโยชน์ ตอนนี้มีข้อได้เปรียบจะใช้ประโยชน์ ทำไมฉันต้องใช้เงินตัวเอง ขณะที่เธอกำลังพูด ฮานีตอบกลับในกลุ่มว่า สวัสดีคุณหมา สปาใต้ทะเลของเราปิดให้บริการชั่วคราววันนี้และพรุ่งนี้ หากคุณต้องการสปา สามารถนัดหมายสปาอื่นได้ มาหลันตอบว่า ฉันแค่อยากไปสปาใต้ทะเลของคุณ ไม่ใช่บอกมีกระจกใสอยู่รอบตัวทำให้มองเห็นโลกใต้น้ำได้หรือ ฉันต้องการแบบนั้น ฮานีตอบว่า ขออภัยคุณหมา เจ้าของกลุ่มบริษัทของเราจะมาตรวจสอบที่เกาะพรุ่งนี้ สปาใต้ทะเลอยู่ระหว่างการบำรุงรักษา และจะไม่เปิดให้บริการจนกว่าจะถึงวันมะรืนนี้ เนื่องจากในเวลานี้ช่องถูก YouTube ปิดการสร้างรายได้ และเวลานี้มีผู้สนับสนุนจำนวนไม่มาก จึงขอเชิญชวนสมาชิกที่ยังไม่ได้สนับสนุน สามารถสนับสนุนช่องเพื่อให้สามารถติดตามได้อย่างต่อเนื่อง เพียงเดือนละ 10 บาทเท่านั้น สามารถสแกนตาม QR Code หรือบัญชีพร้อมเพย์ที่หน้านี้ ขอบคุณครับ